ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason Young Channel นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นการเดินเกมของ เจ้า Quillen ในสาย offlane โดยใช้ Execute ที่ปรับมาใหม่ใน
Poverty,
patch ใหม่เนาะบอกเลยว่า
pollution, violence
มันทำให้คิวเลนเล่นง่ายขึ้นมาก
must be purged.
แล้วก็ ไหลได้รัวๆเลยนะ ถ้าเราสามารถแบบว่า last shot โดย Execute ได้บ่อยๆนะมันจะทำให้ Execute เนี่ย cooldown เหลือ 6 วินาทีนะผม ฟังไม่ผิดนะ patch ล่าสุดที่ Execute ปรับมาใหม่คือ เมื่อเราฆ่าศัตรูโดย Execute ได้อะมันจะทำการลด cooldown Execute ลง ผมไม่แน่ใจว่าประมาณ 90% เลยหรือเปล่านะ อันนี้เรื่องเปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะ แต่ที่รู้ๆคือมันเหลือ 6 วินาทีอะ คือเยอะมาก มันทำให้คิวเลนไหล
My only weapon against violence is violence.
ได้รัวๆเลยนะ แต่ว่า ด้วยความที่คิวเลนมันเป็นตัวที่แบบว่า ถ้าฆ่าหรือ assist เพื่อน assist ได้อะมันจะทำให้คิวเลน ใช้ skill ทุก skill รีหมดเลยนะทำให้คิวเลนไหลได้ต่อนะ ซึ่งเหมาะกับ Execute ที่มันปรับมาใหม่ด้วย แต่ช่วงต้นเกมก็เล่นยากนิดนึง เจอ อันนี้น่าจะโดน first blood แล้วผมเดินกลับมาหาองค์จักรทำไมก็ไม่รู้ เหมือนหิว creep ไงเรียบร้อยโดน first blood ไปเลยแต่ไม่เป็นไร อันนี้ผมโดนช่วงต้นเกมนะ คืออย่างว่ายีน่ากับคิวเลนยีน่ามันต้องได้เปรียบอยู่แล้วเนาะช่วงต้นเกม แต่ช่วงกลางเกม late game อะผมเก็บหมดเลย ทั้งตี้ บอกเลยแบบไหล ไหลแบบว่าสุดอะ เอาสุดแน่นอนนะช่วงกลางเกม late game นะคิวเลนช่วงต้นเกมก็ วิธีเล่นก็ฟาร์มเก็บ creep ไปก่อนนะ ถ้าเราโดนกดอย่างนี้ก็พยายามอยู่ในป้อมเข้าไว้นะ รอ creep เข้าป้อมรอเคลียร์ creep นะ คิวเลนมันจะเก่งก็ต่อเมื่อได้ดาบ cri นะ มันทำให้คิวเลนสามารถ cri ได้แรงขึ้น โอเคเรามาพูดถึง skill หรือ passive ของคิวเลนกันบ้างดีกว่า passive ของคิวเลนคือการ ตีด้านหลังจะติดคี 100% เนาะสำหรับคิวเลนนะ
I'm sorry!
คือตีด้านหน้าไม่มีทางติดคีได้เลยนะสำหรับคิวเลนต้องตีด้านหลังศัตรูเท่านั้นนะถึงจะติดคี
Poverty,
100% นะ
violence
ซึ่ง
must be purged.
rune ที่มันเหมาะกับคิวเลนมากที่สุดก็คือ Rampage เนาะ ส่วนตรงกลางใครจะใช้เป็นสปิริตหรือ Assassinate ก็ได้นะแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนชอบนะถ้าอยากได้แรงๆ damage
It is my duty as the executioner.
แบบ เข้าไปไหลศัตรูได้ง่ายๆแบบแรงๆก็ใช้ไป Assassinate นะแต่ถ้าอยากได้ความคล่องตัวอยากได้ความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่ ก็ใช้เป็นสปิริตนะอันนี้ผมไม่ขัดนะตรงกลางแล้วแต่
Our Slayer Lane
แต่ rune สีแดงจำเป็นต้องเป็น Rampage เท่านั้นนะ เป็น rune ที่เหมาะกับคิวเลนสุดละ เพราะมันได้ damage crit เลยไงเพราะคิวเลนมันตีติด crit 100%อยู่แล้วนะถ้าตีด้านหลังเนาะ โอเค skill 1 คือการ
My only weapon against violence is violence.
เกา 2ทีเนาะ สามารถเกา3ทีได้ถ้าเรา บวกกับตีธรรมดาด้วยนะ อันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวผม อันนี้เหมือนยีน่าเขาหิวนะ เขาคิดว่าเขา combo เราตายแต่จริงๆเรามี ulti อยู่นะแต่มันในป้อมอยู่ด้วยอ่ะ เขามั่นใจเกินไปนะเรียบร้อย เขากดเรามาได้ตัวหนึ่งผมก็ตีคื นกลับไปแล้ว 1-1 นะฮะ
The people only need to enjoy the utopia that we create for them.
การเงินตอนนี้เขายังนำอยู่นะนำเราอยู่101แต่ไม่เป็นไรมันเป็นช่วงต้นเกมโอเค พูดถึง skill กันต่อนะ skill 2เป็นการกระโดด
The Ballista.
ไปด้านหน้าเนาะ ไปไม่ใช่เรียกว่าด้านหน้าเลยเลือกทิศทางที่เรากระโดดได้มันจะพุ่งไปด้านหน้าเนาะ
Poverty, pollution.
เป็นระยะสั้นๆนะซึ่งมันจะทำให้ มีผลทำให้ skill 1แรงขึ้นนะ มันเหมือนเป็นการ ผมไม่แน่ใจว่ามันเจาะเกราะศัตรูหรือเปล่านะ skill 2เนี่ยแต่มันทำให้ skill 1แรงขึ้น แล้วก็ ulti คือการ wing walk นะ แล้วก็ ระหว่างที่ wind walk มันจะทำให้คิวเลนวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็
Duty
เพิ่มเลือดไปด้วยเนาะ
executioner.
อันนี้มันเป็น skill ที่ดีนะ
Has been destroyed.
แบบว่าสมมติ เวลาเราวิ่งออกเนี้ยเราโดนศัตรูต่อใช่ไหมเรากด skill ulti ออกเราก็สามารถเลือดเราก็เด้งกลับมาสามารถทำให้ เรากลับเข้า fight ไปใหม่ได้นะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลย
Middle lane tower is under attack.
และมันจะ ดีมากๆเลยถ้าเกิดว่า
I am here to
ใน fight คิวเลนสามารถ ไหลได้รัวๆโดยที่กด ulti ได้รัวๆมันจะทำให้คิวเลนเลือดเด้งบ่อยมากนะถ้ากด ulti ได้บ่อยอ่ะ อันนี้รู้สึกว่ายีน่าเกมนี้เขา จะหิวเราเป็นพิเศษนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
Your team has destroyed
ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเขาพยายามจะกดเราให้ได้เลย แล้วดูเขามั่นใจมากเกินไปแล้วดูนะดูเขาเล่นนะอันนี้คือเขาเล่นนะ ขนาดอยู่2คนยังเล่นนะ เกือบจะได้ฟอร์เรนมือเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้นะ
HP is low. Back to base.
เรียบร้อย
People only need to enjoy the utopia that
อันนี้เราจะตายไหมเราไม่ตายเรากด ulti ออกมาได้นะ กาลีเขารอดหรือเปล่า เหมือนจะไม่รอดนะกาลี หิวจัดเรียบร้อย ไบโอเก็บไปได้นะ
Ultimate is not ready.
แล้วดูทรงเกมนี้นะ 6 นาทีของเริ่มมาแล้วนะ อันนี้ผมได้ดาบคีแล้วนะ
My only weapon against violence is violence.
เดี๋ยวเกมกำลังจะเปลี่ยนแล้ว เพราะด้วยความที่ไวโอเกิดด้วยผมเกิดด้วยบอกเลย บันเทิงแต่ป้อมกันไม่ทัน ไม่เป็นไรปล่อยไป ก็ถือว่าเลนล่างเขาก็ทำไปแล้ว ได้ป้อมคืนไปแล้ว แลกป้อมกันไป แต่จริง
Poverty,
รูปเกมเนี่ยคือฝั่งผมได้เปรียบนะ
pollution, violence. All in!
เนี่ยถ้าช็อตเนี้ยผมมี EQ อ่ะผมเข้าแวนเลยนะแต่มี EQ มัน cooldown อยู่ ซึ่งแค่ปัจจุบันเนี่ย โหมีการปรับมาเยอะมาก พร้อมกับ remodel โจ๊กเกอร์เป็นสจวตเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะมา ไว้มารีวิวไว้ที่หลังนะ แต่ เสียงส่วนมากก็ เหมือนครึ่งๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ไปทางเก่งซะทีเดียว มันก็ไม่ บางคนก็บอกว่าไม่เก่ง บางคนก็บอกว่าเก่งนะสำหรับสจวต สำหรับผมอ่ะ มันจะไม่เก่งก็ต่อเมื่อมันไม่เข้าโหมดพิเศษ ถ้ามันเข้าโหมดพิเศษอ่ะ มันเก่งกว่า carry ทุกตัวเลย แต่ถ้าไม่เข้าโหมดพิเศษอ่ะ โจ๊กเกอร์ patch เก่าเก่งกว่า อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ คือรู้สึกว่า skill หนึ่งมันเบามากอะจรวดอะเบาเบาจริงๆ แล้วก็ง้างช้า แต่พอเข้าโหมดพิเศษจรวดไม่ยิงออกไปเลย เหมือนยิงปกติอะยิงออกไปเลยอะ แล้วก็ DPS เร็วขึ้นด้วย ถ้าเข้าโหมดพิเศษเนาะ
The people only need to enjoy the utopia that we create for them.
แล้วก็ กลายเป็นตัวที่สามารถไหลได้ ถ้าทีมไปสามารถ ฆ่าหรือ assist ได้ต่อนะ มันก็เข้าโหมดพิเศษต่อเลย สำหรับสจวตนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาไว้ผมจะมารีวิวไว้ที่หลังแล้วกัน อันนี้มาสู่คิวเลนต่อนะ ไอเทมชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น Broken Spear นะผม แต่สำหรับคิวเลนมันก็ offlane มันไม่สามารถเล่นได้ทุกเกมนะ ต้องดูด้วยฝั่งตัวบางเขาเยอะไหม ถ้า 2-3 ตัวขึ้นไปก็สามารถเล่นได้ เป็น carry ป่าเงี้ย เป็น mage ขาตาย carry ขาตายอะไรเงี้ย โห สบายคิวเลนเลย แล้วยิ่งเกมนี้มันตัวกันแท้งเขาเป็นแก๊กด้วยไง มันไม่ใช่ตัวกันเป็นเทนเป็นอะไรเงี้ย ไม่ใช่เทน ไม่ใช่ต้นไม้เงี้ย กัน carry ค่อนข้างลำบาก แก๊กมันเป็นตัวที่เน้นดึงมาฆ่าซะส่วนใหญ่นะ แต่มันไม่ใช่ตัวกันอะไรนะ
Poverty,
มันไม่ได้มี stun ไง
pollution,
มันไม่ได้แบบมีไถเหมือนเทน
violence.
เหมือนมีไถออกเหมือนต้นไม้ มียกมี stun อะไร มันมีแค่ดึงอย่างเดียวเลย มันค่อนข้างกัน carry ยาก แล้วด้วยความที่เป็นคิวเลนอะ มันเป็นตัวล้วงสุดนะ เป็น assassin ที่ล้วงสุด
I am here to end your broken dream.
วิงวอล์กเข้าไป ก็ รู้ตัวอีกทีก็ถึง carry ถึง mage แล้วอะ ตายแล้วก็ไหลออก พอ skill รีปุ๊บก็ไหลต่อเล่นง่ายมาก คิวเลนเนี่ยถ้ามี
Against violence is
2 item คือ มีคีกับโบเคนเนี่ย
violence.
ก็เล่นง่ายขึ้นและสามารถล้วง carry กับ mage ได้สบายๆแล้ว
Ultimate is not ready.
แวนชุดเดียวนี่ก็คือหายไปเลยนะ แรงมาก
An ally has been defeated.
แต่ถ้า offlane ผมแนะนำมาไปเล่นตัวที่มันเป็น fighter ดีกว่า มันจะ เล่นง่ายมากกว่า
The people only need to enjoy the utopia that we create.
มันจะยืน เลนง่ายมากกว่าเนาะ สามารถชนเลนบนเลนได้
Onslaught.
เห็นไหม
Shut down.
Execute มัน cooldown เหลือแค่6
An enemy has been defeated.
วินะสามารถถ้า last shot ได้ มันจะทำให้
Nice assist.
คือมันปรับมาเรียกง่ายๆว่าเรียกง่ายๆว่าโกงได้เลยนะสำหรับ Execute นะ คือถ้าคน last shot แม่นๆอ่ะ โอ้โห Execute ใช้ได้รัว
An ally has been
Our middle lane tower is under
ๆแค่6
defeated.
attack.
วินาทีอ่ะ ปั๊บ โอ้โห ไม่ตาย อันนี้เลือดเขาเหลือเยอะเกินไปนะ ถ้าเก้าอีกทีหนึ่งแล้ว Execute อ่ะน่าจะไหลได้ต่อ อันนี้กาลีเขาอยู่ในพุ่มนะ แต่ผมเห็นนะ เห็นแล้ว เห็นแล้วแหละ เรียบร้อย ผมวิ่งมาเขาวาร์ปยังไม่ทันเลย แบบนี้เซอร์ไพรส์เดินกลับไปเจอ มา3เรียบร้อย ตายเหมือนกัน ไม่เป็นไร แต่เกมนี้ผมตายแค่2ตัวนะ ที่เหลือคิวยับ แต่ตอน นี้คือคิวยับแล้ว
Keep an eye on Chaugnar.
ใครจะลองเล่นไปลองเล่นได้นะ ผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยอะ เล่นสนุกดี อยู่ใน offlane นะ โอ้ปรับ EQ มาอย่างนี้ บอกเลยว่า ลุงศิลา offlane นี่ถูกใจสิ่งนี้เลยนะ
Been defeated.
ลุงศิลาเขาเป็น อดีต คิวเลนเม็ดส้มเนาะ
Enemy has been defeated.
offlane นะ
Nice assisting.
อะไรอ๋อแล้วยื่นหน้ามายืนอะไรอย่างเงี้ย
Enemy ultimate. Shut down.
อ๋อมาฆ่าดีแลกมายืนชาร์จ โดนป้อมยิงตาย
Poverty,
เผลอๆผมว่ามันเล่นง่ายกว่าป่าด้วย
pollution, must be purged.
เพราะด้วยความที่ มันเป็นถ้าเล่นป่ามันเป็นตัวแบบกลางเกม late game ใช่ไหมคิวเลนอะ ป่ามันต้องเดินเกมไงสมัยนี้มันจะเป็นต้องเป็นป่าพวกป่าต้นเกมเงี้ยมันจะเล่นทำให้
The time for talking has ended!
ทีมเล่นง่ายแต่ด้วยความที่คิวเลนอะมันเป็นตัวต้องใช้ของ ผมว่าเอามาเล่น offlane ก็มันทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เราแค่รอเคลียร์ wave รอ creep เข้าป้อมแค่นั้นเอง อันนี้คือ <laughs> เขาไม่ยืนทำเลย
My only weapon against violence is
เห็นจะ ตี creep ก็ไม่ตีไม่ยืนรอทั้งคู่นะ
violence.
เข้าเรียบร้อยตีทีหนึ่งไหลออกนะ
Defeated an enemy.
Execute ไม่ทัน Execute ทีไรยังแบบ คือส่วนตัวผมเป็นคนที่ last shot Execute ไม่ค่อยแม่น
Retreat!
คือมันด้วยความที่คิวเลนมันเหมือนเราคิด ว่า
The people only need to enjoy the utopia that we
Dark Slayer has been summoned.
เราเข้าไป combo ชุดหนึ่งแล้วมันจะเหลือเลือดหน่อยหนึ่งใช่ไหมแล้ว Execute น่าจะตาย อันนี้ไม่ตาย ต้องตีเพิ่มอีกหน่อย อันนี้คิดว่าได้ดาบแดงอะ combo ชุดเดียวก็น่าจะหาย อันนี้เหมือนเขารู้นะ
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่รู้ว่าเขาเห็น ผมเดินเข้าพุ่มหรือเปล่า น่าจะเห็นแหละ เขาช็อตที่เขา warp ถ้าเขา
Your team has destroyed a tower.
hack map จริงๆ เขาก็น่าจะต้องเห็นว่าผมวิ่งมาเนาะ
An enemy has been defeated.
Poverty, pollution,
ตอนนี้ก็ไม่มีละ
violence
เกม เล่นสบายๆเลย
must be purged.
An ally has been defeated.
ดันวงดัน wave รอจบบ้านอย่างเดียวนะฮะ เกมมันขาดละไดโอก็เกิดอะเกิดจัดเลย
Ultimate. An ally has been defeated.
ต้มเห็นไหม cooldown เหลือ 6 วิ
You have defeated an enemy.
มันสามารถเอาไว้ปิดสกอร์ได้แบบว่าเรา combo ชุดเดียวไม่
I am here to end your
ตายอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ไหลออก ข้อเสียคิวเลนมันมีอย่างเงี้ยแหละ มันมี จุดหนึ่งคือถ้าเราเข้าไป combo ชุดเดียวแล้วไม่ตายอ่ะ แล้วไม่สามารถไหลได้จบสกอร์ไม่ได้อะ มันจะทำให้คิวเลนเอ๋อเลยนะ
My only weapon against violence is
คือมันหมดทุก skill แล้วอะ เพราะถ้าตัวเองเข้าไปปิดสกอร์ไม่ได้อะ
violence.
ตายอย่างเดียวตายคา fight แน่นอน คิวเลนมันจึงจำเป็นต้อง เอาไว้รอเข้าจังหวะ2จังหวะ3เวลาแบบเลือดศัตรูเหลือ ประมาณสัก50หรือ 40% เงี้ยคิวเลนจะ
It is my duty as the executioner.
ช็อตอย่างนั้นนะคิวเลนจะเล่นง่ายมาก จะไหลสบายๆเลย ถ้าเข้าไปตอนเลือดเต็มๆนะ
Shut down.
ถามว่าเข้าได้ไหม เข้าได้กับตัวที่มันบางๆนะ assassin mage carry อย่างเงี้ย
Ultimate.
ไอ้เลือดเต็มๆเข้าได้ ชุดเดียวยังไงคิวเลนก็เก็บหมดละ แต่ถ้าเป็น fighter tank เงี้ย ต้องรอนะ
Double kill.
Pollution, violence.
ไม่ใช่ไปเข้าสุ่ม4สุ่ม5นะเรียบร้อย ไม่มีนานีน่าทำอะไรเราไม่ได้ละ ไอ้เนี่ยถ้าช็อตเนี้ยถ้าเขาไม่ flick นะเขาตายแน่นอน ไม่ flick ออกตายแน่นอน skill 2เรารอ cooldown เลย อ๋อผมลืมบอกคือ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ถ้าเราใช้ ulti เรา combo ใช่ไหมมันจะ ใช้2ใช้1อ่ะมันจะทำให้ skill 1เรา ลด cooldown ได้ด้วยนะ เราเกาแบบว่า
Keep an eye on
สองเข้าโดดเข้าไปปุ๊บเราฟันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill หนึ่งลด cooldown ด้วยนะ
The people only need to enjoy the utopia that we create for them.
ผมไม่แน่ใจว่า มัน คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ detail skill เท่าไหร่นะ แต่เทรดที่รู้ๆอะ skill มันลด cooldown ด้วย ผมไม่แน่ใจว่ามัน skill หนึ่งหรือ skill สองนะ skill หนึ่งอะลด cooldown แน่ๆแต่ skill สอง ผมไม่แน่ใจว่ามันลด cooldown หรือเปล่า
An enemy has been defeated.
ใครรู้ก็เพิ่มเติมก็เป็น main คิวเลนเม็ดส้มอะไรก็แนะนำบอกได้นะ ส่วนตัวผมเคยเป็น ชอบเล่นคิวเลนมาก่อนเนี่ยแล้วก็เลิกเล่นไปละนานละ แต่ทีนี้พอเห็น patch ใหม่ Execute มันปรับมาแบบนี้นะโอ้โหคิวเลนน่าเล่นมากบอกเลย พวกทาร่า offlane เคน offlane อะไรเงี้ย น่าเล่นขึ้นเยอะไอตัวที่มันแบบว่าต้องใช้ Execute แบบ เหมาะที่จะใช้ Execute อ่ะ น่าเล่นขึ้นเยอะพวกเนี้ย แล้วก็มี skill Challenger อีกอันหนึ่งที่มันปรับมาก็คือ Sprint นะ มี Sprint กับ Execute สอง skill Challenger นะที่ปรับมา Sprint ก็เหมือน cooldown เหลือแค่ประมาณ 60 วินะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ วิ่งเร็วขึ้น เพิ่มระยะเวลาวิ่งเร็วขึ้นเนาะ
My only weapon against violence is violence.
นาน ขึ้นอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน 3 วิหรือ 5 วินะ รู้สึกมันนานมาก หรือ 10 วิก็ไม่รู้
An enemy has been defeated.
<laughs> จำไม่ค่อยได้นะ แต่รู้สึกว่ามันปรับมาดีขึ้นอ่ะ ไอตัวที่เหมาะแบบใช้ Sprint เก่งๆ ก็สามารถกลับมาเล่นได้นะ พวกคาเฟ่อะไรเงี้ย น่าจะเหมาะนะ คาเฟ่ ซูเปอร์แมนอะไรเงี้ย
Poverty, pollution,
ผมอยู่ใน
violence
fight โอ้โห 10 วินาทีบอกเลยเพลินๆ
must be purged.
อันนี้ item ผมครบแล้ว full แล้ว เซตเกียร์ไว้เผื่อตาย โอ้โหช็อตเนี้ยผมงงมากทำไมคือไม่ตาย เข้าไป combo ขนาดนั้นแต่ไม่ตาย ผมไม่แน่ใจว่ากาลีเขามีเคียวหรือเปล่านะ จริงๆมันต้องตายนะ กาลีไม่ตายแต่กลายเป็นแวนตายแทน งงชิบหายเลย พอดีเรามีก่อเกิด กดเกิดขึ้นมาปุ๊บ ไหลไอ้แวนแล้วก็ออกมาได้เนาะ แต่ช็อตเนี้ยไม่รอดแล้ว เพราะเขาพลิกไปแล้วเรียบร้อย เกา
Team has destroyed a tower.
ปึ๊บ ติดคี 2,000 กว่า
For you.
Bloodbath!
คิวเลนเป็นหนึ่งตัว ที่
Your team has destroyed a tower.
มันเข้ามาใหม่ๆ แม่งโกงมาก พูดได้เลยว่า OP จัดอะ คือต้องแบนทุกตา เพราะด้วยความที่ skill หนึ่ง มันสามารถสร้างความเสียหาย สามารถสร้างความเสียหายศัตรูได้ประมาณ 50% เลยนะซึ่งมันแรงมากเลยนะ ขนาดแบบพวก fighter อะคือแบบแม่งโดน Quillen ฟันอะ ประมาณ 3-4 ทีแตกเลย ครับ ที่มันเข้ามาใหม่ๆอะ Quillen ตอนเข้ามาใหม่ๆแม่งโกงจัดเลย เป็นช่วงนั้นแหละที่ผมแบบ ชอบเล่น Quillen มาก ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Quillen offlane ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะผม
Sit back and
บอกเลยไปลองเล่นตามก็ได้นะ Quillen offlane สาย EQ เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ